เขาจะอะไรของเขาไม่รู้แต่ของผมต้องอย่างนี้ ฟางนี่เป็นของผมแน่นอนก็ สวัสดีครับฉันบ้านสวนครับวันนี้มา ที่สวนเกษตรพอเพียงมันเป็นดินพ่อมาเยี่ยมคู่หูมาเยี่ยมเพื่อนแล้วก็ มาขอจะว่าอุดหนุนไปก็กระไรก็เลยขออะไรฟางก้อน
อือฮึ
เพื่อจะไป สร้างแนวแนวของการนอนสไตล์บ้านๆเราเนาะ ช่วงยามหน้าหนาวก็คือที่นอนฟางอ่าซึ่งบ้านผมก็จะเรียกโต๊ป
โต๊ป
โต๊ปอ่าส่วนในส่วนของ
อือฮึ
จะเป็นอะไรยังไงอาจจะลอยฟ้าหรืออะไรยังไงก็ต้องไปดูผมมีสไตล์ของผมอยู่แล้วก็ในส่วนตรงนี้ก็เดี๋ยวผมขนฟางขนอะไรเก็บบรรยากาศแล้วก็เดินทางกันแล้วกัน
คู่หูผมตัวนี้
อ้าวถ่ายอยู่เหรอ
ครับอุ้ยทักทายท่านผู้ชมหน่อยครับท่าน
ครับผม
อุทยานบ้านสวนมาเยี่ยมสวนเกษตรพอเพียงบนัแผ่นดินพ่อได้ไงครับ
เดี๋ยวมา สวัสดีคร บ ครับวันนี้ก็มาอุดหนุนฟางก้อนนะครับผมนะสัก
ไหนครับฟางก้อนอยู่ไหนครับ
สิบยี่สิบบาท <laughs> สิบยี่สิบบาทพอ
เอาไปหมดเลยไป
โอ้โห
เอาไปหมดเลย
ผมผู้ใหญ่ใจดี
พูดจริง
ท่านศิวะตัวนี้
สวัสดีครับ
โอ้
เดี๋ยวผม
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ
ท่านศิวะของเราครับผมท่านศิวะศรีแก้วของเราครับ
นานๆจะออกกล้องที
ให้
นานๆจะเจอกันทีครับ
ให้ผมหมดเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนรถนะ
ว่าเอาไปหมดเลยฮะ
เดี๋ยวเปลี่ยนรถก่อน
เอาหกรอบบ่
เอาพ่วงไงพ่วงมาเอาหมดนี่เลย
พอไหมเอาแบกเลยท่านแบกเลย เอาหมดเลยใช่ไหม
ไม่โดนน้ำโอ้หนัก
เอาหมดเลยบ่เดี๋ยวผมให้ก่อนสิบก้อนเลยวันนี้
หมดเลย ให้ก่อนให้ก่อนให้ก่อน <laughs> วันนี้เอาไปก่อน
ครับก้อนครับ
สิบก้อน โอ้ แสดงว่าข้าวท่านต้องมีคุณภาพแน่ขนาดฟาง
ไอไอเบาเฮงครับผม
ยังหนักขนาดนี้ ข้าวเขาต้องคุณภาพดีขนาดขนาดฟางยังหนักขนาดนี้
เปล่าหรอกเจอฝน
ข้ามอุตสาห์มาเซอร์ไพรส์
เลี้ยงอะไรผมวันนี้เอาก็บอกดีใจ เลี้ยงอะไรผม
เลี้ยงลูกอมสองลูกได้ไหมครับ
ไม่ได้แล้วแต่
มันมีแต่สองเม็ดเนี่ย
รู้สึกว่าอะไรนะ
ไอ้ไอ้จะจะบอกผมไหมว่าว่าให้ถ่ายไปเถอะ ไม่ต้องมาช่วยแบกหรือว่า
ผมว่าคือคู่หูมาทั้งที่มัวแต่ถ่ายอ่ะ
<laughs>
โอ้มาแล้วครับเบาเฮงมาช่วยแล้วครับผม
โอเค
โอ้
เออมามามา
เบาเฮงมาช่วยนะ ยกให้ผม เออหนึ่ง
เจ้าเจ้า
ปึ๊บปึ๊บเออนี่แหละนี่
นี่ คนคอแข็ง
อืม
คนคอแข็งเป็นอย่างนี้แหละ
คอบนหรือคอล่างครับ
คอบนพอแล้ว หอมแก้มแล้วนะครับ หูข้างไหน ไม่เพราะว่าหนวดผมดีอยู่แล้วนะ
แต่ว่าอันนี้อันนี้อย่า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 คอมเมนต์มานะครับผมว่าเป็นอะไรกันครับผม
เจอ เจอบ่อยแล้วใช่ไหม
อู้
เป็นกิ๊กหรือเป็นกั๊กก็ค่อยว่ากันทีหลังครับผม
กด อันนั่นดีเนาะเฟื่องนี่ไหม
อันนี้เรา
อะไรนะ
อืม
ไม่งานนี้
คู่ซี้กันครับผม
งานนี้หนวดชนหนวดโอ้ย
โอเคเออ
เอ้ย
หนึ่งอู้
เอาเอาเอาฟางก้อนไปทำอะไรครับผม
โอเคได้อยู่สามก้อน
ฮะ
เอาฟางก้อนไปทำอะไรครับ
โต๊ปไง
ฮะโต๊ะ
โต๊ปที่นอนฟาง
หนึ่ง
ผมเรา
สอง
เรามาเจอกันครับผมความ
สาม เออ
จะมีอะไรเกิดขึ้นในกอไผ่
อืม
มีหน่อครับ <laughs> หน่อจะมีอยู่ในกอไผ่ก็หน่อครับ
ได้ ได้หกก้อน หกโอเค
โอเคสองชั้นสองชั้น
โอ้ย คนอะไร
ได้หกก้อนหกก้อน
เอาก็นับดูอ่ะท่านก็นับดูเองสิ
ผมไม่กล้ามาทำฟางด้วยความผมดำ โง่วันนั้นก็ผมเห็นคลิปเห็ดฟางของอุทยานบ้านสวนกับศิวะ ศรีแก้วของเราแล้ว นี่เห็ดฟางอันนี้เขาชอบฟาง ว่า
เราหมด
อ่ะพอดีเลย ผม ถึงห้านาทีแล้วผมช่วยแบกเด้อ
นะ
เอาโอเค
มันเสร็จแล้วตัว
แบกครบสิบแล้วนะ
มันจะมันจะเสร็จแล้วตัว
เสร็จแล้วนะก้อนที่สิบแล้วนะ
โอ้ ย
อือหือ
นี่ถ้ามันติด
โอ้ยโอ้ยท่านเอ้ยผมขอโทษ
เนี่ย
สามก้อน
หลายๆเลยผมคาแต่ถ่าย
ถ้ามันติดมาเป็นเจ้าของไม่ให้ออกภาพเลย ติดลิขสิทธิ์นะเนี่ยติดลิขสิทธิ์
ไหนหันหน้าไปท่านหันหน้าไป ท่าน หันหน้า
หันหน้า
นี่ตรงนี้สวยนะ
สองเลยสองก้อนพี่กันนู้นกันนู้น
จะเอาเป็นภาพนิ่งเลยผมจะเป็นภาพนิ่งเลยนี่
เออดูนั่นแหละ
นี่ผมชอบ
เออ
นี่แหละ แบกแบกตรงไหนยกใส่หัว
ไม่ได้ห่อ
ผมก็วันนี้ก็
เห็นไหม คอแข็ง โอเคมาตรฐานภาพที่สวย
ขอบคุณ ขอฝากติดตามผลงานนะครับผม
อีกไหมสองก้อนทำทำถึง
ไม่ว่าจะเป็น ศิวะศรีแก้วอุทยานบ้านสวน
กลาง
วัชรกรสร้อยจิตก็ทีมงานเดียวกันนะครับผมขอฝากติดตามด้วยครับผมวันนี้ก็ขอสวัสดีแต่เพียงเท่านี้ครับผมรีบพูดก่อนเดี๋ยวกล้องตอนนี้ถ้ามืดปุ๊บหายจบเลย
เออใช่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 
จบเลยแต่มันชัดจริงๆนะ ได้ยี่สิบไหม
ไหน
อีกก้อนหนึ่ง
อ๋อเอาตรงนี้แหละ
เอาไปหน่อยสิ
อีกก้อนหนึ่งก็นึงเอา
อีกก้อนนึง ไหนซักเฉยๆ
อีกก้อนหนึ่งบอกใครครับ
บอกผมเองครับ
วันนี้นะครับผม
ก็แก้ม
ได้มาเจอกันอีกทีครับผมคู่หูแบบมาแบบ ที่ สวนเกษตรพอเพียงบนแผ่นดินพ่อนะครับผมอุทยานบ้านสวนให้เกียรติมาแบบซุ่มๆวันนี้ผมไม่รู้ไปทำอะไรผมมาเจอได้ไงผมยังงงเลย วันนี้มาเอาฟางแต่เป็นความลับนะครับ
แต่ผมงงคนข้างหลังมาก
ผมไม่ใช่ความลับของผมนะ
ทำไม
เป็นความลับของไอ้อุทยานบ้านสวนกับ ศิวะ ศรีแก้ว นี่แหละผมว่ามาเอาฟางสวนที่สวนเกษตรพอเพียงบนแผ่นดินพ่อเนี่ย
อะไรอะไร เฮ้ยบนไรคุณเขา
ยังเป็นความลับอีกบอกว่าผมเอาฟางนะผมจะให้ไปหมดนี่นะ แต่บอกว่า เดี๋ยวคนได้แค่นี้ผมก็ให้ไปแค่นี้แหละ พอแล้วแหละ
อะไรนะ
ความลับก็ยังปิดบังไว้ใช่ไหมที่ว่าจะมาเอาฟาง
ก็ยังปิดผมอยู่เหมือนเดิมบังผม
ยังปิดบังผม แต่ผมยังไม่ได้เอาไปอุทยานบ้านสวนเลยครับผมช่วงนี้แต่ว่าเดี๋ยว
เรา ผมต้อง
มี
มี subscribe ครับผม
เซอร์ไพรส์
อุยเซอร์ไพรส์ครับผม
ผมต้องเตรียมตัวนิดนึงไม่กล้าเบ่งมามาที่เขาไม่กล้าเบ่ง
ครับผมวันนี้ก็ เล่นเล่นไหนๆก็มาเล่นกันนานนะครับผม วันนี้ก็ขออำลาและขอฝาก
โอ้ย
ท่านผู้ชมติดตามผลงานแล้วก็ฝาก subscribe ด้วยนะครับผมที่ท่านผู้ชมบอกว่า เล่นกันนี่อุ้ยสนุกนี่เอ๊ะอุ้ยพุ่งออกนี่ <laughs> ก็อย่าว่ากันนะครับผมวันนี้พวกทีมงานของเราก็มีสนุกบ้างมีเฮฮาบ้างแล้วก็มีสาระบ้างแล้วก็ มีกิ๊กกิ๊ก
เฮ้ยกิ๊กกิ๊กกิ๊กเลย
แล้วก็วันนี้ก็ขอฝากผลงานด้วยนะครับผมวันนี้
ก็ ช่องของเรานะครับผม
ช่องครับผมก็
วัชรกรสร้อยจิต
ครับผมอุทยานบ้านสวนศิวะ
แล้วก็ เดี๋ยวมาสวนครับผมเราทำคู่กันอยู่แล้วครับผมเดี๋ยวพวกเราคือคู่
ศรีแก้วนะครับผม ครับผม
อะไรเฮ้ย เหม็นรู้ไหมว่ามันเหม็น โอ้
ฮะ
เหม็นอะไรอะไรผมก็จะบอกว่าเราคือคู่
รู้สึกว่าวันนี้แสงจะหมดแล้วนะ
เสียงอยู่หมดแล้ว
แสงจะหมดนะ
อ่าโอเคครับ
วันนี้ก็
ยามเย็นวันนี้เราก็ขอลากันที่สวนเกษตรพอเพียงบนแผ่นดินพ่อครับผมสวัสดีครับ
ยามเย็นก็ สวนเกษตร ครับผมวันนี้ก็ขอสวัสดีครับ
อย่าลืมสับตะไคร้นะครับ เอ้ย